วันนี้เรามีของเล่นใหม่ให้ออกัสนะครับ อ้าวมีเด็กรอเล่นแล้ว ทายซิอะไรเอ่ย
ไม่รู้
มันคือ ชอล์ก
ใช่ไหม
เออ อืมออกัสเคยเห็นชอล์กไหม แน่อูมีหลายสีเลย เอาไว้เขียนหนังสือได้ลูกอ่ะเขียนเนี่ยตามพื้นเนี่ยหรอก
เขียน
เอามาช่วยกันเขียน เอาเอาทีละอันเอาสีอะไรเอาสีอะไร
เอาสีม่วง
อ่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก่อน ต้องตอบให้ถูกก่อนภาษาอังกฤษว่าไงครับสีม่วง เพออะไร ออกอ่า purple อ่าวาดเลยก็จากวาดอะไรครับ
เขียนกับ
วาดตรงข้างนอกนั่นน่ะลูกเออ
แม่เขียน
โอเคอ่ะ แม่เอาสี orange เอ้ย อ้าวหักซะละ อ่ะออกัสจะวาดรูปเหรอครับเอาวาดเลย ออกัสจะวาดอะไรครับ แม่ขอเปลี่ยนมือก่อนนะ กัสวาดอะไรครับ
มันสี
อ๋อ เอส ซี พี แม่วาดอะไรดี
ว่า
แม่วาดอันนี้ดีกว่าให้หนูกระโดด อ่ะ แม่ทำอันนี้ให้ออกัสเล่นนะครับออกัสเล่นยังไงนี่ลูก เนี่ย หนึ่งก่อนอ่ะ หนึ่งขาเดียวหนึ่ง สอง สามสามก่อนครับสามอยู่ไหนครับ หนึ่ง สองสาม สามครับสามมันสี่ลูก <laughs> นี่นี่แม่เล่นให้ดูนี่ หนึ่ง
มันเป็น
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออชอบสิ
หนึ่งสอง เออสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอง
เขียน
ออกัสจะวาดอะไรเนี่ยออกัสวาดหัวใจนะ
เอามือแม่
ครับ ออกัสจะวาดเองเหรออ่าอ่าวาดเอง วาดอะไรครับทีนี้ วาดรถไฟไหม มาวาด
นี่
ฮะวาดสัตว์แข่งกันไหม
ได้ได้
ออกัสจะวาดอะไร
หนูว่ากระต่าย
แม่จะวาดแมว
ว่ากระต่ายยังไงเนาะ
เมียวเมียว เมียวเมียวแมวมันร้องเมียวเมียวอันนี้แมวมันนอนอยู่นะ หางมัน
นี่
อ่าแมวของแม่ออกัสวาดอะไรครับ
กระต่าย
อ๋อกระต่ายของออกัสอ๋อมี หูด้วยอามีตา เก่งเก่งอะวาดเลย โอเคอ่า กระต่ายภาษาอังกฤษว่าไง ยังไม่เสร็จเลยจมูกมันอยู่ไหนครับ อ่าจมูกมีหนวดไหมมีหนวดไหม
มี
นี่เหมือนแมวอะ
มี
แต่จมูกมันจะยาว อ๋อมีปากด้วย นี่คือกระต่ายของกันนะครับ ภาษาอังกฤษว่าไง rabbit อ่ะอันนี้ cat rabbit B B I T rabbit เอากันวาดอะไรอีกทีนี้
รับปิด แม่คอยดูนะแม่
เออเอาทำอะไรครับ อันนี้ออกัสวาดอะไรโอ้วาดดอกจันด้วย แล้วนี่อะไรลูกนี่อะไร ออกัสวาดอะไรครับ ดอกไม้เหรอเพื่ออะไร
เอสซี
เอส ซี พี โอเค โอ้ กิจกรรมให้ออกัสทำนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ห่างไกลมือถือ เออไม่เอาไม่เอาลูกไม่ใส่น้ำนะชอบมันจะเสียลูก ไม่มีที่จะวาดแล้วเหรอลูก
ใช่
ทำอะไรครับ
วาดรองเท้าแม่
โอ้เติมสีสันให้รองเท้าแม่เหรอครับ
ใช่
หมาน้อย ออกัสทำอะไรครับ เนี่ยครับฝีมือนะครับ แม่ลูกครับ ทำอะไรครับ ระบายสีเหรอครับ อันนี้มันคืออะไร
ศิลปะ
อะไรนะ
ศิลปะ
อ๋อมันคือศิลปะออกัสชอบเหรอ อ่าระบายเลย เมื่อกี้แม่ดุหนูทำไมนะ
เพราะว่าหนูมีหนังสือ
เออจะไม่ทำอีกใช่ไหมครับ นะ อ่ะออกัสชื่อออกัสใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
มีตัวอะไรมั่งลูก A U G U S